อ้าวสวัสดีครับผมนะครับศุภกิติ์ เสกสุวรรณหรือเฟิร์สครับตอนนี้นะครับมาอยู่ที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสครับ ตอนนี้นะครับคือ ผมก็อยู่ในเทศกาลพุทธลีลาครับคืออยากจะแนะนำสมาชิกทุกคนให้รู้จักนะครับผมจากม.เกษตรศาสตร์ครับ และ
อ้าวสวัสดีครับผมแบงค์ครับมาจากสวนสุนันทาครับ เฮ้ย
เอ้า สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ครับ มาจากสวนสุนันทาครับ
เฮ้ย
อ๋อครับผมโกนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับผม
ครับพวกเรานะครับทีม STREAMLINE FILM ครับ จะมาทำหนังในเรื่อง 2,600 ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยได้คิดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เกี่ยวกับธรรมะแล้วก็มีความสนใจที่จะส่งเข้ามาประกวดหลังจากที่ได้เห็นโครงการนี้เข้ามาครับผมก็เลยคิดว่าเรื่องเนี่ยคงจะมีประโยชน์
อ้าว
น่าจะเชื่อมโยงกับธรรมะได้ไม่มากก็น้อยอะครับ
พูดง่ายๆก็คือมีแนวคิด ประมาณนี้ใช้กับชีวิตประจำวันอ่ะก่อนอื่น
ใช่ครับ ครับ
อยากจะบอกความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่แบบว่าเราได้มาร่วมโครงการนี้ รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าคือธรรมะนะครับคือหลายคนที่เข้าใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยากมองว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้ น่าเบื่อแต่ว่าเรื่องที่ผมจะทำนะครับเหมือนกับว่าทำให้สิ่งที่ ธรรมะเข้าใจยากมาอยู่ในรูปแบบภาพยนตร์หรือว่าที่ธรรมะเรียกว่าสิ่งประโลมโลกอะครับหรือว่าสิ่งที่บันเทิงเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทุกทีมเนี่ยโครงการนี้จัดดีมากครับเหมือนกับว่าทำให้เรื่องราวในความบันเทิงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเข้าใจได้ง่ายครับ
โอเคครับงั้นทีมผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับเรื่อง
2,600
100เย้ฝากด้วยครับ
STREAMLINE FILM